สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox กันเองครับวันนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Blox Fruits กันเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน การสมัคร Discord หรือสร้างกลุ่ม Discord ด้วยนะครับผมก็แล้วก็สอนทำให้ฮาคิเต็มตัวเร็วๆนะครับผม ก็อันดับแรกครับก็คือเราต้องมีดาบและ stat ดาบของเราก็คือ1เท่านั้นนะ ก็คือจะตีเบานะครับก็คือนี่อันดับแรกนะครับเดี๋ยวขอแปลงเป็นป้าแป๊บนะนี่ก็คือฮาคิเต็มตัวจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยว นี่ครับฮาคิเต็มตัวจะเป็นประมาณนี้ นี่เต็มตัวประมาณนี้ นะครับผมโอเค อันดับแรกครับก็คือให้เราตีไปครับผม1ครั้งเท่ากับ1แต้มครับผมก็คือ ยิ่งเราตีได้มากเท่าไหร่ แล้วเราก็จะได้แต้มมากเท่านั้นครับผม นี่ครับเวลาตีนะครับห้ามทำแบบนี้นะครับก็คือห้ามปิดแบบนี้ ห้ามปิดฮาคิเราต้องเปิดครับผมก็คือจะ ได้นับ1แต้มครับผมเดี๋ยวเขาจัดการแป๊บนึงนะผมตีไปแล้วเมื่อกี้แป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเคครับก็นะครับก็ประมาณนี้แหละ ส่วน นะครับก็ประมาณนี้แหละต่อไปครับก็คือเดี๋ยวผมขอไป ก็คือถ้าใครยังรี stat ไม่ได้เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปที่ ตรงนั้นนะครับผมคือสถานที่ก็คือ อะไรนะ ที่คาเฟ่ครับผมที่คาเฟ่ นะครับอยู่หน้าคาเฟ่ครับผมตัวแรกของฟรีนะครับของฟรีมันของฟรีนะครับผมของฟรี โอเคครับให้เราไปเลยนะครับตรงไปเลยครับผมตรงไป ครับผม โอเคตรงไปเลยครับผม ตรงไปเลยครับผมนี่นะครับให้เราตรงไปเลยครับผม ตรงไปตรงไปตรงไปเรื่อยๆครับผมตรงไปเรื่อยๆให้เราตรงไปเรื่อยๆนะครับผมให้เราตรงไปเลยครับผม ก็คือให้เราตรงไปครับผมนี่มันจะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยครับผมนี่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับผมแล้วก็ให้เรากดคลิกไป แล้วก็ กดอันที่2ครับผมกดอันที่2แล้วก็กดบายแล้วก็มันก็จะรีสตัดเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปที่ เลือก ก็คือ ทั้งหมดมี อยู่กี่ stat นะครับผม โอเคไป นี่ครับผมให้เราไปกันเลยนะครับ โอเคไปโลกเก่าแป๊บ ตึมตึมปุ่ม แป๊บนึงนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ ก็ให้เราไปเลยนะครับผมตรงไป ก็คือถ้าใครอยาก เปลี่ยน stat ของเราไม่เอาเต็มตัวอะไรประมาณนี้ครับก็ให้เรามาเลือกได้ครับสามารถมาเลือกได้ที่ตรงนี้เกาะกลางครับผม โอเคก็เราสามารถมาเลือกได้ที่เกาะกลางนะครับ เนี่ยครับผมก็ให้เรานะครับมาไปที่เกาะกลางกันครับผม ไปที่เกาะกลางเลยนะครับผมเกาะกลางนะครับผมก็ให้เราไปที่เกาะกลาง นะครับ ก็ นี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปเกาะกลางก่อนเดี๋ยวผมจะเลือกสถาน เดี๋ยวผมจะพาไปแป๊บนึงนะ โอเคครับให้เรามาเกาะกลางนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับข้างหน้าคือเกาะโจรสลัดปุ๊บตรงมาเลยครับผมตรงมาเลยพอเห็นเกาะนี้ก็ตรงมาเลยครับผมตรงมาปุ๊บใช่ไหมครับผมก็พวกเราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับก็คือมันอยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลัง ให้ทุกคนนะครับหาบ้านหลังคาสีเขียวครับผม นี่ครับนั่นนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ผมหลังคาสีเขียวไม่ใช่เขียวนี้นะครับเขียวนี้ไม่ใช่อันนี้นะอยู่อันนี้เลยครับเขียวนี้ นี่ครับผมอันนี้ก็คือเอาไว้ทำ ฮะ ดาบโยโยรุ V2 อันนี้ก็คือที่ เช็ค stat ครับผมไม่ใช่ดิที่บอก stat นะครับ stat 0เต็มมือนี่ครับผม stat 0คือเต็มมือนะ นี่เต็มมือ เต็มมือนะต่อไป stat แรกนั่นแหละเราซื้อมาครั้งแรกนั่นแหละมันจะได้ stat ส่วน stat ที่1เต็มแขนเลยครับผมนี่ ต่อไปนะครับก็คือต่อไป stat ที่3ไม่ใช่ stat ที่3หรือ stat ที่2 stat ที่2ก็คือจะทั้งตัวครับผมนี่จะเกือบแล้ว ต่อไปนะครับผมต่อไป stat ที่3ก็คือจะเต็มหัวครับผมนี่แล้วก็เหลือที่ขาผม stat ที่3ใช่ไหมตอนนี้ต่อไปก็คือ stat ที่4ครับผม stat ที่4ก็จะครึ่งขาครับผมครึ่งขาใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสวัสดีเพื่อนนี่ครับผมก็ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วต่อไปก็ stat ที่ เท่าไหร่แล้วนะ stat ที่5ครับผม stat ที่5ครับ นี่ผม stat ที่5นะครับ ก็นี่ครับ stat ที่5เราก็จะเต็มตัวเรียบร้อย เย้นะครับผม โอเคทั้งหมดนี้ก็มานี้เท่านี้นะครับผมก็ถ้า ใครอยากจะมาถึงแล้วก็กลับโลกครับผมกลับโลกเก่านี่ อย่าตามได้ไหม อย่าตามอย่าตามอย่าตาม <laughs> โอเคครับก็เราก็กลับโลกใหม่เรียบร้อยนะครับก็ตรงนั้นแหละ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปสอน ใช้ Discord กันเลยนะครับสมัคร Discord กันเลยวู้ฮู้ไปกันเลยนะครับก็ถ้าเราเข้ามาใน Discord แล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับก็ถ้าใครยังไม่สมัครสมาชิกก็กดว่าสมัครสมาชิกถ้าใครมี ID แล้วก็นี่ครับกดมาเลย นะครับผมนี่ครับแล้วก็ใส่อีเมลที่เราสมัครเอาไว้ โอเคอันดับแรกครับก็กดสมาชิกแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเราผมชื่อว่า GU ก็ได้ไม่ใช่ GU อีเมลก็ตั้งตามใจชอบเลยครับผมเช่น GGL GGL แบบนี้นะครับแล้วก็กด อะไรนะ G M G จึ๊บจึ๊บ ถูกไหมไม่รู้นะจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคครับ .com แล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเราเลยครับผมจะตั้งว่าจึ๊บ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 อาจจะ ให้เราจำรหัสเอาไว้นะครับจำรหัสเอาไว้นี่จำไว้จำไว้จำไว้ รหัสนี้ผมไม่ใช้นะผมก็เลยเปิดเอาไว้แบบนั้นแหละใครอยากเข้าก็เข้าได้นะ โอเคนี่ก็ อะไรนะ อีเมลนี้ลงทะเบียนไปแล้วเฮ้ย มีคนลงไปแล้วเหรออีเมลนี้ งั้นก็ต้องเอา4343ถูกไหมได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีคนลงไปแล้วได้ไหม ได้ไหมโอเคก็อันนี้นะครับก็คือ เรากดยืนยันไป และเขาจะให้คำถามเรามาว่าพิสูจน์ว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ ตรงหารูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดที่มี สี่อะไรนะเลือกรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดที่มี เลือกทั้งหมดใช่ไหมโอเค เลือกทางม้าลายไม่ผมอ่านไม่ทันเมื่อกี้นี่โอเคไปทางม้าลายก็ทางม้าลาย เนี่ยผมถ้าเราตรวจเข้าถ้าเราตรวจสอบแล้วเราไม่ใช่หุ่นยนต์ก็นี่ครับ แบบแรกก็คืออันนี้เซิร์ฟเวอร์ก็คือเซิร์ฟเวอร์เกมครับผมเกมแล้วก็ตั้งชื่อได้นะครับโอเคอันนี้ก็คือเช็คนะครับก็คือ อายุของลิงก์ไม่จำกัดหรืออันนี้ผู้ใช้ทั้งหมดก็คือผู้ใช้ที่กดมาลิงก์เราทั้งหมดเท่าไหร่ผมเอาไม่จำกัดครับแล้วก็กดสร้างหรือจะให้เขาไปไหนเช่นล็อบบี้คลิปไฮไลท์ก็ได้อ่ะคลิปไฮไลท์แล้วก็กดตรงนี้ครับกดหนึ่งครั้งปุ๊บนี่กดตรงนี้นะครับกดที่ลิงก์ตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดแชร์ก็กดไปแปะลิงก์ก็ได้นะครับโอเค ต่อไปก็อันนี้ครับก็คือสามารถกดแป๊บนึงนะสามารถกดนี้ครับผมกดเพิ่มเช่น UU UU นะครับ UU นี่ครับผมมันก็จะได้แบบนี้ถ้าผมเร็วก็ขอโทษด้วยนะครับก็คือมันเวลาจำกัด โอเคนะครับนี่ UU ของเรานะครับแล้วเราก็สามารถพิมพ์ได้ตามที่ชอบจินจิตจิตจิต นี่ครับผม โอเคครับต่อไปก็คือเราสามารถทำอะไรกันได้แล้วนี่ก็คือตั้งค่าครับผมนี่ตั้งค่า ต่อไปก็คือตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นี่ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ภาพรวมคัดกรองช่องอะไรประมาณนี้ครับกดตั้งค่าตรงนี้นะกด3จุดตรงนี้ นะครับถ้าใครอยากแก้ไขข้อมูลก็กดบัญชีของฉันแล้วก็แก้ไขได้เลย อยู่ได้ยังไงนะครับก็กดแก้ไขได้เลยนะครับ โอเคทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้แหละ นะครับก็ถ้า ผมสอนการสร้างเซิร์ฟเวอร์นะกับ ไอ้นี้นะครับก็ถ้าผมก็คือผม เพิ่งใช้นะผมไม่ค่อยถนัดนะครับก็คือ ผมมาสร้างนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนี่ครับก็คือลิงก์เซิร์ฟเวอร์ของเราที่เรากดคัดลอกมา นี่นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายกดติดตามด้วยนะบ๊ายบายครับ